ต้อง จะสปิมจะดับเป็นสปิมแทบเฮ้ย อ้าวทีมโอ้ยเจ็บจังเลย ข้ากินได้แล้ว อะไรเนี่ยคุณฮะ เดี๋ยวนะ ฉันฆ่าแกไปแล้วนี่ฆ่าอะไรแล้วนี่มีปลอมใช่ไหมเนี่ยโอ้ยมีปลอมมีปลอม มีปลอมเหรอ มีปลอมใช่ไหมมาเนี่ย เฮ้ย เออ เออ เออเออ ชิมชิมชิมเออไปเออ เออ เอ้ยฉันฆ่าแกได้สักทีเฮ้ยเอออะไรเนี่ย ถือเลือดมากเลยนะเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว เออไม่ไหวแล้วรีบไปเออไป เฮ้ยใช้ภาษาชุบชีวิตชุบชีวิตเพราะแกต้องมาฆ่าเองอยู่ดี อ๋อแต่ว่าผมคือใครเหรอผมคือพระเจ้านี่อะในเกมนี้นะนะ อืมรักษา อ่าอืมนี่เฮ้ย ผมใช้วิธีรักษาแบบนี้แหละ อะไรอีกคนหนึ่งอยู่ไหนเนี่ยหรือว่ากลายเป็นผงไปแล้ว อ่าน่าจะกลายเป็นผงจริงๆด้วย โอ้ อืม อู้ ผมสามารถทำอะไรได้เหรอก็สามารถทำอย่างนี้ได้อะ นี่ใช้ไฟนี่ใช้ไฟได้ หรือจะเอาอย่างนี้ก็หรือผมจะทำอย่างนี้ก็ได้ ดูดดูดดูด หรือผมจะระเบิดก็ได้ หมดแล้วผมทำอะไรได้ไรหรือผมจะแช่แข็งก็ได้ แช่แข็งหนาวหนาวหนาว หรือผมจะผ่าเขาออกก็ได้ออกไปออกไปจากชีวิตฉัน หรือจะสายฟ้าก็ได้ที่ไม่รู้ทำอะไรได้เหมือนกัน ก็นะ ไม่รู้เป็นเก่า หรือผมจะเสกอันนี้มาสี่สิบล้านเลยก็ได้เนี่ยสิบสิบล้านนี่นี่ นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่ นี่ ก็ เอาเขาเรียกอย่างนี้เลย ไม่ใช่สิ จะกอบอ่ะฮะได้ กบวางนี่ นี่กบวางได้ แล้วก็สอนทำแล้วก็หยุดเวลา นี่ก็คือง่ายๆเลยคือ time stop แล้วก็กดระเบิดทีละอันทีละอันทีละอัน อืม แล้วก็ ทีนี้เหลือเศษซากเลย หรือคุณจะทำอย่างนี้ก็ได้ ผมสามารถทำอะไรได้หลายอย่างเพราะนี่มันนี่คือในเมื่อหน่วยกลางผมจะทำอะไรก็ได้ เพราะการเสกสรร หรือสะพานไม้ หรือลูกมอนยะ ชื่อ โอ้ยปวดหัว นี่นี่ นี่ นี่นี่ นี่ อืมอืมลูกบอลยักษ์ อืม แล้วก็มีคนมาเนี่ย เอาลูกบอลยักษ์โอ้ลูกบอลยักษ์โอ้โหอีกเลยว้า สงสัยลูกบอลแข็งเกินไป เอาใหม่เอ่อ วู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 เดสเจ็บเลยเออจู เออต้องช่วยชีวิตอีกแหละ อยู่ไหนแล้วเนี่ยน้ำยาโพชั่นนี่ ฟื้นคืนชีพโอ้ยเศษสไลด์ เออเออขยี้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  เนี่ยผมทำอะไรก็ได้กับเมลอนวิกเกอร์เนี่ยผม ก็วันนี้ก็จะรีวิว mod ให้ดูแล้วกันนะ แต่ก่อนอื่นขอย้าย map ก่อน map นี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่ เดี๋ยวขอสีมาโอเคนี่แหละสิ่งที่ผมจะสีโอเค โอ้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 ยค้างเลยโอ้ยค้างค้างละ โอ้กลับมาปกติแล้วแต่เมื่อกี้ขอไม่เล่นอีกรอบแล้วกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันยืดแบบนี้ วิว อ่า สมมติคนอยู่แถวนี้อะ อ่าเป็นแตงโมแล้วกัน อะไรจังเลยเออ แต่แล้ววันนี้ก็ชิ้น ลายเลนอยู่ทำให้เขาทำให้เครื่องผมค้าง เออสิ่งที่จะลืมต่อไปเออ เออจะไม่ใช่แกะ นี่ที่นักกิ อือฮึ ลอยได้ด้วย อือ จ้วงเข้าให้จ้วงเข้าให้ แล้วก็ทำอะไรได้อะ อย่าทำ ลงไปสักตัวหนึ่ง อ่านี่นี่นี่อะตัวนี้มา เดินเดินไปหาเอาเดินไปเดินไป ทิม